นี่ คือสถานที่ เป็นอาคารเป็นโรงเรือน เป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ เป็นอาคารขนาด8 คูณ 16 เมตร มีไม้อยู่เป็นมูลค่าล้านบาท มีเสาไม้แต้ใหญ่ๆ ยาวประมาณ 16 เมตรเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 50-60 ต้น มีไม้แดงเป็นแผ่นเป็นอะไรเนาะไฟไหม้ ตั้งแต่ 3 ทุ่มเนี่ย ไปถึงเช้าไหม้หมดเสียหายเป็นล้าน นะครับนี่คือเศษที่เหลือเศษจากเสาไม้ที่ไฟไหม้นะครับไฟไหม้จากมูลค่าทั้งหมดเนี่ย1 ล้านบาท คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันเหลือแค่ ถ่านไม่กี่กระสอบ ไม้ที่มีมูลค่าเป็นล้าน แต่มีคุณค่ามากกว่านั้นมากเพราะมันหายาก ไม้แต้หายากมากไม้แต้เก่าๆต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีแล้วเสาเป็นร้อยต้นถามว่ามีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนไฟไหม้ ไฟไหม้ไหม้หมด ทำไมผมเดินคุยเพราะผมจะพาไปดู ถ่านที่มีราคาต้นทุนแพงที่สุดในโลก ถ่านที่แกร่งที่สุดในโลก ก็คือถ่านที่มีเนื้อไม้แข็งที่สุดในโลก ถ่านเนี่ยถ้าเนื้อไม่ดีก็จะแตก แล้วก็จะไม่คุไฟจะไม่ร้อน ถ่านที่ใช้ในการตีเหล็กเขาจะใช้กะลามะพร้าวใช้ไม้แต้เพราะจะร้อนมาก จะร้อนมาก ไม้แต้ทั้งหมดล้านกว่าบาทไม้แต้ไม้แดง ไม้แดงต้นเท่าไหนแก่นเท่านั้นผมพูดเมื่อ คลิปที่แล้วว่าคลิปว่า strength wood strength แปลว่าแข็ง wood เป็นไม้แข็งเป็นไม้เหล็กของโลกก็คือไม้แต้แล้วก็ไม้แดง นี่ครับ นี่คือไม้ที่มีมูลค่าล้านกว่าบาทเหลือเป็นถ่านเอามาใส่กระสอบไว้เป็นที่ระลึก นี่คือความเสียหายมาก พูดกันเล่นๆว่าเป็นถ่านที่แพงที่สุดถ่านที่มีต้นทุนมากที่สุดแพงที่สุดคือต้นทุนเป็นล้านได้แค่นี้เพราะถ่านก็กระสอบละ180 150หรือไม่เกิน200แต่คุณรุ่งทิพย์เจ้าของบอกไม่ขายแล้วครับ500ก็ไม่ขายเพราะ มันช้ำใจแล้วมันหายากแล้วถ่านนี้ก็จะเล็กเลยเป็นไม่เป็นก้อนเลยเล็กๆๆๆแต่จะคุมาก จะโชนมากจะเชื้อดีมาก สิ่งที่น่าเรียนรู้ก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องฟืนเรื่องไฟ สิ่งที่สองก็คือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ นะครับสิ่งที่สามก็คือ ความเสียใจของเจ้าของที่ ต้องการจะสร้างความยิ่งใหญ่ความอลังการจากไม้เก่า แล้วก็ถูกไฟไหม้ และสิ่งที่จะบอกกับคุณผู้ชมก็คือ ให้ใช้ไม้อย่างเป็นประโยชน์ ให้ใช้นะครับ ไม่ได้ไม่ให้ใช้ ใช้นะครับ ตัดแล้วปลูกตัดแล้วปลูกทดแทน เอาไม้มาใช้ สิ่งที่จะขอหนึ่งอย่าเหมาขายเป็นตัน มันถูกมาก 1 ตัน1,000 กิโล800 900 กิโลละ80 ตังค์90 ตังค์ไม่ใช่ อันที่สอง หากจะขายก็ขายในราคาที่เป็นธรรมในระบบที่มันคุ้มค่า อันที่สามเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ และปัจจัยสุดท้าย ตัดโค่นเลื่อยตามความจำเป็น ตามความจำเป็น สุดท้ายปัจจัยที่ 5 ให้มีความสุขกับไม้ที่เราชอบ เรามีความสุข แล้ว ชีวิตมันก็ดีขึ้น ความสุขมันเกิดบนพื้นฐานทรัพยากรธรรมชาติครับ